สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ อาจารย์ yasothara นะคะ วันนี้อาจารย์ yasothara นะคะ พาทุกท่านนะคะ มาที่อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันนะคะว่าที่นี่มีอะไรนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ เราจะเห็นนะคะศาลหลักเมืองนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไว้ให้ ผู้คนได้เข้ากราบไหว้สักการะบูชานะคะ ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ จะเป็นอนุสาวรีย์ นะคะ ท่านที่สำคัญที่ถือว่าเป็นเจ้าเมืองนะคะ ในสมัยโบรมโบราณที่ผ่านมานะคะ วันนี้อาจารย์จะพาทุกท่านนะคะ มาชมประวัติของท่านผู้นี้กันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสถาปัตยกรรมปราสาทขอมโบราณนะคะ ที่มีการสร้างในปัจจุบันนะคะ ให้มีความสอดคล้องกับยุคสมัย แล้วก็มีความสวยสดงดงามด้วยนะคะเนาะ นี่คือ ความงดงามทางศิลปะนะคะ แล้วก็ เป็นการเชิดชูนะคะ บุคคล ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจ ของกลุ่มชนที่นี่นะคะ ที่นี่มีอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ท่านผู้ชม